ของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูหนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้ว ชูหนึ่งนิ้วขึ้นมาสองข้าง แล้วแปลงร่างกายเป็น โอ้หนึ่งนิ้วมีเขาแปลงร่างกายเป็น วัวอ้าววัววิ่งมอ มอ นิ้วมือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูสองนิ้วสองนิ้วค่ะ ชูสองนิ้วขึ้นมาสองข้าง แล้วแปลงร่างกายเป็น ว้าวเป็นอะไรคะ กระต่าย กระต่ายหูยาวขนขาวน่ารัก เด็กๆชอบนักเพราะขนมันนิ่ม ตาแดงแวววับเหมือนดังทับทิม กินผักจนอิ่มแล้วหลับสบาย หลับสบายไหมคะ กระต่ายหลับสบายไหมคะ หลับสบาย นิ้วมือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูสามนิ้วสามนิ้วค่ะสามนิ้ว ชูสามนิ้วขึ้นมาสองข้างสองข้างสามนิ้วสองข้าง แล้วแปลงร่างกายเป็น แมว แมวมันร้องยังไงคะ โอ้ร้องเสียงแมวดังๆค่ะ ว้าว โอ้แมวมันร้องเมียวเมียวนิ้วมือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูสี่นิ้วขึ้นมาสองข้าง สี่นิ้ว เป็นอะไรคะ เอาสองนิ้วเอาสอง เป็นอะไรคะ เป็นช้าง ช้างหูช้างเหรอ โอ้หูช้างเอาช้างเอาช้างวิ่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 งช้างวิ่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 งเอาช้างวิ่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 งนิ้วมือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูห้านิ้วห้านิ้วค่ะ ชูห้านิ้ว ห้านิ้วขึ้นมาสองข้าง พี่มินนี่ค่ะ ชูห้านิ้วขึ้นมาสองข้าง แล้วแปลงร่างกายเป็นดอกบัว ดอกบัวพนมมือไว้ที่อกนั่นคือดอกบัว ใช่ไหมคะ โอเคทั้งหมดท่าตรง